สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงก์20 บาทกับแบงก์50 บาทรุ่นสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 20 บาท อันนี้ภาพตั้งแต่เพิ่นยังเป็นทรงพระเยาว์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แบงก์50 บาท ผ่านการใช้งานแล้ว สมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นพิมพ์ออกมาแจกจ่ายให้ประชาชนราษฎรไปแลกมาไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้แบงก์ก็เก่าแน่แล้วล่ะ แบงก์20 บาทกับแบงก์50 บาทพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บรักษาไว้เด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่ผลิตอีกแล้วเนาะ คันแบงก์ใหม่ๆงามๆก็เก็บไว้รักษาไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง ของป้าเดือนก็มี ป้าเดือนเคยรีวิวให้เบิ่ง มีแบงก์พัน แบงก์500 กับแบงก์50 บาท แบงก์20 บาทอยู่เนาะ ของรัชกาลที่ 9 นี่ล่ะ ป้าเดือนเคยรีวิวไปแล้วเนาะ อันนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก เพราะว่าหายากแล้วพี่น้อง ต่อไปข้างหน้าก็บ่มีแล้ว หายากยาก เพราะว่าซุมก่อนๆเพิ่นบางอันเพิ่นก็เก็บเข้าคลังเบิดแล้ว มีตั้งแต่รุ่นผ่านการใช้งานแล้ว อันแบงก์ใหม่ๆก็บ่ค่อยมีเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้เก็บเพิ่นก็เอามาใช้ อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาจากเงินทอนคือกันพี่น้อง ได้มาจากเงินทอนคือกัน แบงก์20 บาทกับแบงก์50 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากบ้านป้าดวงสอง Duangduean 49 สี่คันหามสามก้อนเสา ก้าวหน้าก้าวหลัง อันนี้ก็ภาพด้านหลังก็เป็นพระพันปีหลวงเนาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลกับพระบาทสมเด็จพระพันปีหลวงพระราชินี เพิ่นก็ได้สวรรคตไปแล้วล่ะ ทั้งสองพระองค์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ภาพทรงผนวชกับเป็นภาพพระกรณียกิจทรงบัลลังก์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนก็บ่เก่งทางเว้าศัพท์ภาษาปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากบ้านป้าดวงสอง Duangduean 49 สี่คันหามสามก้อนเสา ก้าวหน้าก้าวหลัง Duangduean เอ็มสี ใกล้ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคน ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสุคนทั้งครอบครัว เฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรง